สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Hollystikman นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการปรับ balance ของตัวละครเกือบทุกตัวในเกมนะครับผมซึ่งก็มีตัวทามและตัวอื่นๆซึ่งก็ขอโทษนะครับผมที่เสียงผมอู้อี้เพราะว่าผมป่วยอยู่นั่นเองนะครับผมนะ ก็ผมเป็นโควิดนั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับทุกคนโอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมจะดูคลิปนี้แล้วไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป โอเคนะครับทุกคน อย่างแรกเราจะมาพูดถึงทางด้านของสกินกันก่อนนะครับผม ก็สกิน Two Time ที่มาใหม่นะครับผมก็จะมี Sleepy Tsuna กับ Monitoring นะครับผม ซึ่งก็จะมีสกิน Sleepy นะครับผมราคา 650 นะครับทัสุนะ 1,000 นะครับผม แล้วก็ Monitoring นะครับ ราคา 700 บาท ซึ่งตัวละครต่อไปนะครับผมที่มีสกินก็คือ Elias นั่นเองนะครับ จะมีสกินเก่าที่กลับมาขายของ Elias นะครับผมชื่อว่า Mercurial นะครับผมเป็นของตอนอีสเตอร์นะครับ แล้วก็จะมี Duet One นะครับผม ก็แล้วก็มีกัมมี่นะครับผม ราคา1,200แพงมากครับทุกคน ก็ p a r e r กัมมี่นะครับผมสำหรับอีเลียก็มีประมาณนี้นะครับผมเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ของ Builder Man นะครับผมก็จะมีสกินกลับมาก็คือ Egghead นั่นเองนะครับผมนะ กลับมาขายแล้ว เย้โอเคครับไปตัวต่อไปกันเลย ส่วนทางด้านของโนมนะครับผมสกินที่มาใหม่ก็จะมี Outlaw ราคา 900 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีสกิน Eater ราคา 500 บาทนะครับผม ก็สำหรับฝั่ง Survivor สกินที่มาใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราจะไปดูฝั่ง Killer กันเลยนะครับผม ส่วนฝั่งของ Killer นะครับผมก็จะตัวแรกจะเป็น John Doe นะครับผม ซึ่งนั่นก็คือ Butcher นั่นเองนะครับผม ราคา 550 บาท Pulse ราคา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ Geometry นะครับ ราคา 1,500 บาท ซึ่งก็ค่อนข้างแพงมากๆเลยครับทุกคน ซึ่งสำหรับตัวต่อไปนะครับผมที่มีสกินกลับมานั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจสันนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของเจสันนะครับผมสกินกลับมาสกินหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ Easter Ripper นั่นเองนะครับผมนะก็คือเจ้ากระต่ายม่วงของเรานั่นเองนะครับผมนะ ก็สำหรับสกินที่มาใหม่กับสกินที่กลับมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมทั้งฝั่งของ Survivor และ Killer โอเคครับ ถ้าคุณพร้อมเข้าไปดูเนื้อหาคลิปนี้แล้ว เราไปดูกันเลยไป ต่อไปจะเป็นการพูดถึงการปรับ balance ของฝั่ง Survival ทั้งหมดนะครับผมนะ ซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับไป สำหรับอีเลียสก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับอีเลียสนะครับผมก็มีแค่ การถูกลดเงินกับ EXP ที่ได้จากการกินพิซซ่าของอีเลียสนะครับผม ทางด้านของ EXP จะถูกลดจาก 30 กลายเป็น 12 นะครับ ส่วนเงินที่ได้ จาก 10 เนี่ย จะกลายเป็น 6 ก็สำหรับอีเลียสก็ถูก nerf ค่อนข้างหนักนะครับผม โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผมไป้าย ทางด้านของนูบก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็แค่สำหรับสกิล Ghost Burger ของนูบนะครับผมตอนกินนะครับผมเสียงกินจะไม่ตามตอนที่นูบวิ่งแล้วนะครับผมก็จะเป็นค้างอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม ทางด้านของดัสเซกานะครับผมถ้าดัสเซกา zap ถูกฝั่ง Survival นะครับผม ดัสเซกาเนี่ยก็จะได้ตังค์4จากแต่ก่อน 2 แล้วก็จะได้ EXP 8 จากแต่ก่อน 6 นะครับ ถ้าดัสเซกาใช้สกิล Protect ใส่ฝั่ง Survival ถึง 8 วินะครับผมดัสเซกาเนี่ยจะได้ตังค์ทั้งหมด 7 จากแต่ก่อน 4 นะครับ แล้วก็จะได้ EXP 14 จากแต่ก่อน 12 นะครับ สำหรับแถบนะครับผมตอนใช้สกิล Space Trip Mine นะครับผมจะมี delay การปาอยู่ที่ 0.4 นะครับผมจากแต่ก่อน 0.5 นะครับ แล้วก็สกิล Subspace ของแท็บนะครับผมจะเพิ่มระยะการติดสถานะมึนงงจาก 3 วิกลายเป็น 5 วินะครับผม แล้วก็จะเพิ่มระยะเวลาการ cooldown ของสกิล Subspace Trip Mine นะครับผมจาก 40 กลายเป็น 50 แล้วก็จะมี cooldown การปาได้ 10 วินะครับผมหลังจากที่ปาอันแรกไปแล้วจากแต่ก่อน 7 วินะครับผม Two Time นะครับผมได้ถูกปรับ balance สกิล Crouch นะครับผมนะ ซึ่งจะถูกปรับเวลา crouch นะครับผมจากแต่ก่อน 11 วิ ตอนนี้จะเหลือ 5 วิแล้วนะครับผมปรับให้มัน balance ขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Two Time ไม่สามารถได้เลือดจากการแทง minion แล้วนะครับผม แล้วก็ถ้า Two Time ใช้สกิล Crouch กับ Dagger พร้อมกันมันจะเป็นการแทงแล้วพุ่งไปในเวลาเดียวกันใช่ไหมครับทุกคน Two Time จะไม่สามารถได้เลือดได้แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ถ้า Two Time กด crouch อยู่นะครับ แล้ว Two Time ถูกสถานะ helpless ขึ้นมา Two Time จะลุกขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับผมถือว่าเป็นการปรับที่ดีนะครับผมดีมากๆเลยด้วย ก็ถ้า Two Time โดนสกิล E ของเจสันที่มันฟันรัวๆนะครับ Two Time จะลุกขึ้นไวขึ้นอาจจะเป็น passive ใหม่ก็ได้นะครับผม สำหรับเกมนะครับผมก็แค่ถ้าบล็อกโดน killer ก็จะ slowness เป็นเวลา 1 วินาทีแค่นั้นแหละครับ จบ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย